หายโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยเนาะวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE Rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมนะโอเคนะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้มาสุ่มกาชากันสักหน่อยกันแล้วกันนะไหนๆก็ มีในส่วนของตัว Ranger ตัวใหม่มาที่เรียบร้อยแล้วเนาะในส่วนของ Ranger รอบนี้เดือนนี้นั่นเองนะครับผมรอบนี้ก็จะเป็นของธีม ยิมนาสติกหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเห็นมีในส่วนของตัว Moon มาเนาะเป็น Moon นักปั่นนะฮะแล้วก็ตัวของ ในตำนานเลยเนาะเป็น น้องแกะนะฮะแล้วก็ตัวของชิชินะครับผม น้องอมวยนะฮะ <laughs> นี่เลยนะครับผม ก็ตามนี้เนาะ มาแบบโอ้โห ตำนานจริงนะฮะผมไม่เห็นนานแล้วไม่ได้เห็นทำนานแล้วส่วนใหญ่จะเห็นแบบพวกตัว Moon บราวโคนี่เซนลี่เจมอะไรแบบนี้มาเนาะมีแต่พวกตัวละครลายแบบเด่นๆอะไรแบบนี้มานะครับผมอันนี้ก็เริ่มจะมาเป็นแบบแนวนี้หรือเปล่านะครับผม <laughs> สำหรับเกม ตัวเกมของเราเนาะ LINE Rangers นะครับผม แต่ก่อนเนาะรอบโน้นก็นี่มาเป็นไอ้ไว้นะครับผมใช่ปะนั่นแหละก็ตอนนู้นเนาะที่มันแบบฉีกมาจาก ไม่มีในส่วนของตัวพวก Moon บราวโคนี่นะครับผม นั่นแหละเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะมาเป็นแบบนี้บ้างนะครับผมแต่ว่าก็ขอจิเก่งหน่อยนะเดี๋ยวก็ในคลิปนี้เดี๋ยวดูสักหน่อยแล้วกันเนาะว่าความสามารถในแต่ละตัวมันใช้งานได้ดีหรือเปล่านะซึ่ง Ranger รอบนี้ Ranger ปกติเนาะก็เป็นธาตุน้ำนะครับผมแล้วก็ธาตุแสงเป็นตัวของ Moon เนาะเดี๋ยวในคลิปนี้มาดู ดูสักหน่อยนี่ว่าความสามารถเป็นอะไรยังไงบ้างใช้งานได้ดีหรือเปล่าเหมาะที่จะแบบว่าใช้แบบเริ่มต้นแบบมือใหม่ไหมหรืออะไรยังไง แบบเอามาใช้แบบในทีมติดทีมได้บ้างหรือเปล่าสำหรับตัวของ ธาตุแสงนะครับผมตัวของ Moon ทีมเราเก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราจะเอามาปุ๊บให้มันเก่งขึ้นยิ่งขึ้นได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวดูสักหน่อยละกันนะ ก่อนที่จะไปดูในส่วนความสามารถในแต่ละตัว ของ Ranger เดือนนี้กันนะครับผมว่าเป็นอะไรยังไงบ้างมันพอจะใช้งานได้ดีหรือเปล่าผมขอรบกวนเวลาเพื่อนๆเนี่ยสักครู่สักแป๊บหนึ่งนะครับผมพอดีผมต้องการคนอยู่พอดีเลยนะคนขาดเองนะครับผม <laughs> คนขาดนะฮะสำหรับ กิลของผมเนาะหากเพื่อนๆคนไหนนะครับผมยังไม่มีกิลอยู่หรืออยากอยู่ด้วยกันกับผมสามารถขอกันมาได้เลยนะครับผมชื่อกิลตามนี้เลยนะครับผมนะผมก็ขอให้เพื่อนเนี่ยเลเวลสูงหน่อยก็ได้ยิ่งดีตัวดีตัว max เยอะเกียร์ดีหน่อยนะครับผมนะแล้วก็เล่น guild raid เนี่ยทุกวันให้ผมหน่อยก็ได้ยิ่งดีช่วงเวลาที่มันมีในการตี guild war ก็ตีให้ผมหน่อยนะครับผมมารักษาประมูลให้ผมหน่อยนะฮะก็ประมาณนี้เลยสำหรับเรื่องของกิลนะครับผมฝากด้วยละกันนะครับผมนะหากเพื่อนๆคนไหนนะครับผมยังไม่มีกิลอยู่หรืออยากอยู่ด้วยกันกับผมสามารถขอกันมาได้เลยนะครับผมชื่อกิลตามนี้เลยนะครับผมที่เพื่อนเห็นตรงนี้เลยนะฮะ MCP แล้วเว้นวรรคตามด้วยชื่อของผมเลยนะฮะ ค้นหากันมาได้เลยนะครับผมรอรับเพื่อนๆทุกคนอยู่นะครับผมนะโอเคฝากด้วยละกันนะครับผมนะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวสักหน่อยกันละกันนะว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะฮะ มันจะดีหรือเปล่าขอให้ดีๆขอให้ใช้งานได้พอได้หน่อยละกันนะเพราะว่า บาง ID บางคนเนาะเพื่อนๆบางคนเนี่ย ID เนี่ยอาจจะแบบยังไม่มีตัวดีๆเลยขอตัว แบบพอยืนพอใช้ได้บางหน่อยนะครับผมสำหรับตัว Ranger ตัวของตัวเกมเนาะเป็นแบบธาตุอารมณ์นี้เป็นธาตุน้ำเนาะก็ขอดีๆหน่อยอะไรงี้นะครับผมนะดูหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยว Moon เนี่ยผมขอดูที่หลังแล้วกันนะ ขอดูแบบหลังๆนะ ผมขอดูเป็นก้าง9ดาวแล้วกันสำหรับตัวของน้องชิชินะฮะ ก็เป็นน้องหมวยนะฮะ <laughs> ตำนานเลยโอ้โหยิเช่ ก็เป็นชิชิยิมนาสติกนักยิมนาสติกชื่อดังนะครับผมก็เป็นสาย ว่องไวธาตุน้ำเนาะแร่ธาตุจะใช้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะใช่ไหมจริงด้วยนะครับผมใช้ไม่เยอะนะแต่ถ้าร่าง9ดาวก็ต้องลดแร่สักหน่อยนะครับผม 1,500 นะ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะส่วนความเร็วในการเคลื่อนที่นะก็ถือว่าเร็วนะครับผมความเร็วในการโจมตีถือว่าปกตินะแต่ว่าจุดยืนเนี่ยเสียอย่างเดียวนะมันยืนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มันแบบว่า180 จุดเองนะครับผมอันนี้ก็ถ้ายืนแบบนี้ก็ใช้งานไม่ค่อยดีหรอกนะครับผมถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะ cooldown skill 12 วิ cooldown skill ที่2 7 วินะครับผม ก็ ดู skill ตรงนี้กันว่าเป็นอะไรไงบ้างใช้งานได้ดีบ้างไหมสร้างความเสียหาย24 เท่านะครับผมแล้วก็ สร้างความเสียหายเป็นอะไรเงี้ย อ๋อ damage พิษมี damage หลักแล้วก็ damage พิษแล้วก็ลดอัตราการหลบหลีกของศัตรูด้วยแล้วก็โจมตีเฉพาะ unit บินเป็นตัวกันบินเนาะอ๋อโอเค โอเคนึกว่าจะเป็นตัวภาคพื้นซะอีกตัวกันบินนะครับผมนี่นะ ก็ถือว่าก็พอใช้งานได้นะครับผมใครจะเอามาใช้แบบอันนี้เป็นพิเศษก็ได้นะสำหรับตีอะไรนะโคนี่ อาริสบินใช่ไหมเอลิสบินนั่นแหละนะครับผม ก็ใช้ไว้ตีได้นะนั่นเป็นธาตุไฟนี่เป็นธาตุน้ำก็ชนะทันกันได้นะครับผมหรือจะใช้แบบตัวบินอื่นก็ได้นะอันนี้ผมก็ แล้วแต่เพื่อนเลยนะครับผมก็มีสลิมหมักลุกอยู่แล้วผมก็คงไม่หาไม่ใช้ไม่อันนี้หรอก <laughs> นะครับผม <laughs> เนาะโอเคส่วน skill ที่2ก็เป็นตามนี้เลยนะครับผมก็ buff ของตัวกันบินก็ปกติเลยนะมี buff คนเร็วในการโจมตีแล้วก็ buff แม่นยำแล้วก็ buff โจมตีเป็นพื้นที่อะไรอย่างนี้นะครับผมนะโอเคดูธรรมดาไปเลยเนาะสำหรับตัวกันบินอันนี้นะฮะส่วนความสามารถ9ดาวก็ไม่มีอะไรดูเด่นนะฮะความสามารถ hyper ก็เป็นฟื้นฟูแร่ธาตุโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมส่วนตัวถัดไปเป็นน้องแกะนะฮะ น้องแกะเจ้าสำราญไม่ใช่น้องแกะนักฟันดาบชื่อดังนะครับผม ใช่ละใช่ละน่าจะเป็นธีม ยิมนาสติกจริงๆนั่นแหละฮะเป็นแบบธีมกีฬาสีอะไรอย่างงี้นะครับผมโอเคนะฮะเป็นสายพลังธาตุน้ำนะขอยืนจุดสวยๆหน่อยเดี๋ยวขอดูก่อนนะ ยืน40จุดนะฮะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับผม cooldown skill 1 12 วิ skill 2 7 วินะครับผมปกติเลยนะ อ่ะ ก็ไม่ได้ช้ามากแล้วก็ไม่ได้ไวเกินไปนะครับผมนะส่วนแร่ธาตุใช้ค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะสำหรับตัวนี้ผมว่าน่าจะพอได้อยู่แหละนะครับผมน่าจะแบบ เพื่อนๆคนไหนเนาะยังขาดตัวยืนตัวชนใกล้อะไรเงี้ยผมว่าก็พอจะใช้ตัวนี้ได้อยู่ปั้นมาได้อยู่นะสำหรับตัวของแกะนักฟันดาบนะฮะ ก็ตามนี้เลยนะครับผมคุณเรื่องในการโจมตีก็ปกตินะคุณเรื่องในการเคลื่อนที่ก็ถือว่าไวใช้ได้เลยนะครับผมเร็วเลยเนาะส่วน skill หนึ่งเนาะก็เป็น skill นะครับผม buff เป็น skill buff เนาะก็มี buff ฟื้นฟู พลังชีวิตนะครับผมหรือก็คือ buff heal เลือดนั่นเองแล้วก็ buff ต้าน skill หลบ skill อะไรแบบนี้นะครับผมรับเป็น buff พื้นฐานเลยนะครับผมแต่ขาดอย่างเดียวเนาะก็ ไม่มี buff อมตะให้นะฮะโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรนะมีฮิวเลือดทดแทนก็ถือว่าพอได้อยู่นะครับผมนะส่วน skill 2นะครับผมก็เป็น skill damage นะก็สร้างความเสียหาย 36 เท่า แล้วก็ทำให้ศัตรู ติดชะงักนะครับผมหรือก็คือ stun นั่นเองนะครับแล้วก็สลับตำแหน่งกับศัตรูน่าจะเป็นคล้ายๆกับแบบว่าพวกชินละหรือไม่ก็เอเลนรอบแรกนะครับผม season 1 season แบบมารอบแรกอ่ะนั่นแหละนะครับผมมันจะสลับตำแหน่งกันนะข้ามไปด้านหลังกันอ่ะ ไม่ใช่โดดข้ามเหมือนที่มันเป็นเอเลนที่มันโดดข้ามนะ อันนั้นมันเป็นเคลื่อนที่ไปอย่างข้างหน้านะ skill นะครับผมแต่ว่านี่มันเป็นสลับตำแหน่งเนาะก็ให้เห็นกับเหมือนพวก อะไรอ่ะ นั่นแหละที่ผมคิดออกก็คือชินละนั่นแหละ <laughs> นะครับผม จากหน่วยผจญไฟคนอะไรนะไฟลุก <laughs> พูดชื่ออันนี้ไม่ผิดขออภัยด้วยละกันนะครับผมไอเรื่องนี้ผมไม่ค่อยได้ดู <laughs> แต่ว่าผมจำได้อยู่ว่าเป็นไอ เกี่ยวกับรถดับเพลิงนี่แหละนะฮะ <laughs> โอเค ถ้าผมพูดผิดขออภัยด้วยละกันนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะผมส่วนความสามารถ hyper ก็เป็นสร้างร่างคนพักพวกนะส่วน ความสามารถ9ดาวก็มี พีชีพ2นะที่มันพอจะใช้งานได้ดีนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆจะใช้แบบไหนก็ใช้ไปเลยเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัว Moon เลยดีกว่าว่าเป็นอะไรยังไงบ้างพอจะดีหรือเปล่าโหดหรือเปล่าอะไรยังไงใช้ได้ดีบ้างไหมสำหรับID ที่ไม่มีอะไรเลยหรือ ID ที่แบบเก่งแล้วมันจะยกระดับทีมให้เก่งขึ้นมากกว่านี้ได้หรือเปล่านะครับผมนะเดี๋ยวมาดูสักหน่อยเนาะ สำหรับตัวของ Moon นักปั่นนะครับผมนะซึ่ง2รอบที่แล้วนะสำหรับตัวของ ranger ธาตุแสงธาตุมืดเนี่ย เซนลี่ไอดอลแล้วก็อะไรนะบราวทหารเสือใช่ไหมอันนั้นอ่ะมันก็ยังโหดไม่สุดนะ มันโหดไหมมันก็โหดอยู่แหละแต่มันโหดไม่ค่อยสุดเท่าไหร่เหมือนจะกักๆนะสำหรับตัวเกมที่ทำมานะแต่ว่ารอบนี้ผมขอโหดๆหน่อยได้ไหมเดี๋ยวมาดูสักหน่อยแล้วกันนะฮะ โอเคนะครับผมขอดูเป็นร่าง9ดาวเลยแล้วกันนะครับผม Moon นักปั่นชื่อดังนะครับผมเป็นสายไหวพริบธาตุแสงนะและธาตุจะใช้ไม่ค่อยเยอะใช่ไหมจริงด้วยไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยสำหรับ ranger รอบนี้เดือนนี้นะครับผมมันแบบว่าใช้แร่ธาตุค่อนข้างที่จะแบบว่าน้อยพอสมควรเลยไหนจะมี buff เดือนของรอบนี้นะครับผม ลดแร่อีก 30 เปอร์ไม่ใช่จำไม่ผิดนั่นแหละก็โอ้ใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับผมสำหรับเรื่องของแร่แล้วก็ อะไรนะลด cooldown ranger เหรอนั่นแหละนะครับผมมันก็ โหดขึ้นแน่นอนนะครับผมรอบเนี้ยเดือนเนี้ยนะครับผมสำหรับ ranger พวกนี้นะครับผมเนาะ โอเคสำหรับตัวนี้นะครับผม Moon นะก็ เดี๋ยวขอดูจุดยืนสักหน่อยนะ Moon นักปั่นเป็นไงบ้างโอ้โหยืนจุดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยไม่ค่อยชอบเลยนะสำหรับยืนแค่290 จุดเองผมอยากได้ประมาณสัก 300-400 ประมาณเนี้ย มันถึงจะดูดีแล้วก็ โหดใช้ได้อะไรเงี้ยนะครับผมอย่างแล้วก็หลบหลีกจาก skill จากจุดยืนอะไรเงี้ย หลบ skill damage จากฝ่ายตรงข้ามด้วยจุดยืนไกลๆเอาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็จะดีหน่อยนะฮะ <laughs> แต่นี่ก็ไม่เป็นไร ยืนแค่นี้ก็แค่นี้แหละใช้เกียวก็ได้นะครับผม <laughs> หรือเปล่า <laughs> ก็ต้องมี ranger พวกรอบๆข้างหน่อยนะเพื่อให้มันรักษานะครับผมให้มันยืนได้นานหน่อยได้ทำอะไรป่วนๆหน่อยเนาะใช่ไหม ก็นั่นน่ะนะ ranger ก็ต้องเล่นเป็นทีมกันนะครับผมถ้าเล่น 1-1 เนี่ยผมว่าก็อาจจะไม่ไหวก็ได้นะอาจจะโดนแบบขีปนาวุธยิงหรือไม่ก็โดนตบ ตายก็ได้นะผมเพราะว่าเป็นสายไปพริบเนาะก็แน่นอนสายไปพริบเนี่ยมันต้องย่อมแบบว่าตัวเปราะตัวบางอยู่แล้วนะครับผมนะเพื่อนๆส่วนตัวนี้ก็มี อะไรนะ มีการ cooldown skill 1เนี่ย8วิ skill 2 9วินะก็ถือว่าก็ไวนะผมว่าโอเคอยู่พอได้อยู่นะ ไม่ได้แบบช้าเกินไปนะ ก็พอแบบ ไวอยู่นิดนึงนะครับผมไม่ได้ไวมากเท่าไหร่นะครับผมความเร็วในการโจมตีและความเร็วในการเคลื่อนที่ก็ถือว่าไวใช้ได้เลยนะครับผมส่วน skill 1นะก็เป็น skill damage นะครับผมเป็น damage ทะลุอมตะนะครับผมแล้วก็เป็นติดแบบว่า damage พิษด้วยนะครับผมก็ 500% นะก็ถือว่าก็เยอะอยู่แรงอยู่นะครับผมพอได้นะเป็นเวลา6วิด้วยนะครับผม แล้วก็เนี่ยมันมีเด่นตรงนี้เลยนะครับผมก็คืออะไรอันเนี้ย ใช้แบบอะไรเนี่ยฟองสบู่ครอบศัตรูบางส่วนให้ลอยขึ้นนะครับผมอันนี้เป็น skill มาใหม่เนาะก็ถือว่า เป็น skill ปวดแหละก็น่าจะโหดหรือเปล่านะครับผมเพราะว่า อะไรอะ ทะลุอมตะด้วยแล้วก็ยกลอยขึ้นด้วยติดพิษด้วยแบบว่าเต็มๆเนาะสร้างความเสียหายอะไรเงี้ยนะผม damage ไปแบบว่ารับเต็มๆเลย damage แล้วก็ฟื้นฟูอะไรก็ไม่ได้นะครับผมฟื้นฟูพลังชีวิตอะไรเงี้ยไม่ได้เลยนะครับผมสำหรับที่ ranger เนี่ยติดตัวแบบ ฟองสบู่อะไรเงี้ยติดฟองสบู่เนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับผมลอยไปก็ตายฮะ <laughs> ถ้าแบบ ranger บางๆหน่อยนะครับผม skill นี้ก็กว้าง250 จุดนะค่อนข้างที่จะแคบหน่อยนะครับผมไม่รู้นะว่าข้ามหรือเปล่าผมยังไม่ได้นะ เดี๋ยวต้องเปิดดูก่อนนะครับผมแต่คลิปนี้ก็จะเปิดด้วยแหละนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆก็รอลุ้น ดูแล้วกันว่าผมจะเปิดได้บ้างหรือเปล่านะครับผม ID หลักนะแล้วก็ ID ที่2ผมกะว่าจะเปิด2 ID ก่อนละกันนะครับผมส่วน skill ที่2นะก็เป็น skill buff นะครับผมก็ buff หน้าป้อมแน่นอนเนาะนั่นแหละนะฮะ <laughs> ก็น่าจะใช่หรือเปล่า หรือจะไม่ buff หน้าป้อมอันนี้ผมไม่รู้ <laughs> เพิ่มระยะจุดยืนนะครับผมเพิ่มระยะโจมตีก็ถือว่า buff ให้มันตัวเองแหละ <laughs> นะครับผมมันยืนค่อนข้างที่จะใกล้เนาะก็เลย buff ให้ตนเอง 15% นะก็เท่าไหร่อ่ะ200กว่าใช่ไหม ก็ หรือเท่าไหร่ อันนั้นแหละมันก็เยอะขึ้นอยู่แหละนะครับผม อ่ะก็มี buff reset skill ให้ด้วยนะครับผมตัวนี้ไม่มีไม่ใช่ติเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีเนาะทีมแบบว่ายังไม่มีแบบตัว reset skill เนี่ยก็ใช้ตัวนี้ แบบว่าอะไรนะ เอามาเน้น reset skill ก็ได้เหมือนกันหรือจะเน้นทั้งสองอย่างก็ได้เน้นป่วนเน้น reset ก็ได้เหมือนกันนะสำหรับตัวเนี้ยแต่ว่าจะยืนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะก็ต้องหาเกมดีๆหน่อยนะครับผมแล้วก็ ranger รอบข้างเนี่ยต้องรีหน่อยนะครับผมรักษาให้มันยืนได้นานหน่อยนะครับผมหรือหลบหลีกอะไรเงี้ยนะครับผมให้มันหลบเก่งหน่อยนะสำหรับ ตัวของ Moon นักปั่นนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมโหก็อ่ะพอได้แหละโหดอยู่ผมว่าโอเคอยู่นะดีกว่า2รอบก่อนนะครับผมว่ามันก็ควรที่จะตามล่าตามหาได้อยู่เพราะว่าหนึ่งแหละมันมีความสามารถมาใหม่ด้วยเนาะก็คือ เป็นความสามารถใช้ฟองสบู่ลอยขึ้นนะครับผมหรือละลอยหรืออะไรก็ทุกคนจะพูดก็ว่าไปนะครับผมผมจะขอเรียกว่าฟองสบู่แล้วกันนะครับผมลอยขึ้นนะฮะ โอเคส่วนความสามารถ hyper นะก็เป็นโคลนนิ่งนะครับผมโคลนนิ่งพรรคพวกนะครับผมโคลนนิ่งสร้างร่างโคลนนะครับผมส่วนความสามารถ9ดาวนะครับผมก็ไม่มีอะไรใช่ไหมพิเศษเลยใช่ไหมไม่มีความสามารถแบบ combo กันเนาะถ้ามีความสามารถ combo กันเนี่ยก็โหดแน่นอนนะครับผมแต่นี่ไม่มีก็อ่ะไม่เป็นไรนะครับผมมันก็จะใช้งานได้อยู่แหละนะครับผม ตามที่เห็นนี้เลยแล้วก็ใช้เป็น Line Attack ก็ได้หรือจะใช้เป็น P ชีพ2ก็ดีเหมือนกันนะครับผมนะส่วน2อย่างนี้ก็ปัดทิ้งไปเถอะนะครับผม <laughs> ใช้ไม่ดีใช้ไม่ดีเลยนะครับผมสำหรับ Ranger ในส่วนของเดือนนี้รอบนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสรุปเลยนะครับผมมีตัวของไอ้น้องแก่น่ะมันพอจะใช้งานได้บ้างอยู่แหละนะครับผมสำหรับที่เพื่อนๆคนไหนแบบว่ายังไม่มีตัวยืนหรือตัวดีๆเลยนะครับผมสามารถปั้นตัวนี้มาใช้ได้อยู่นะครับผมมายืนขวางอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ สำหรับตัวของ Moon เนี่ยก็ใช้ได้ดีเหมือนกันเลยนะครับผมสามารถปั้นเป็นตัวแรกได้ไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้สิผม ไม่อยากจะแนะนำให้ปั้นเป็นตัวแม็กเป็นตัวแรกเท่าไหร่นะผมว่าเพราะว่าผมอยากจะ แนะนำให้เป็นตัวที่ มันแบบครบเครื่องมากกว่านี้นะครับผมไม่เน้นป่วนมากเท่าไหร่เอาแบบ damage ไปเลยก็ได้นะครับผมหรือจะเอาเป็นตัวยืนก็ดีเหมือนกันนะครับผมนะก็แล้วแต่เพื่อนเลยว่าจะเอาแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมแนะนำได้ประมาณนี้พอหรือจะฉีกแหวกแนวปั้นตัวบินก่อนเลยก็ได้ <laughs> แล้วแต่นะครับผม ใจของเราคนแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับผมอาจจะแบบชอบแบบนี้ตัวนี้ก็ได้นะครับผมก็เลยปั้นแม็กอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวมาสุ่มกาชากันเลยดีกว่านะครับผมนะแต่ว่าก่อนที่ไปสุ่มกาชากันนะครับผมขอรบกวนเวลาเพื่อนๆสักแป๊บหนึ่งเนาะให้เพื่อนเนี่ยช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยละกันบัฟด้วยให้ผมหน่อยเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมยังไม่ได้กดนะครับผมก็ฝากกดหน่อยละกันนะหรือเพื่อนๆคนไหนที่หลงกดดูมาแบบว่าคลิปวิดีโอนี้เนาะก็ยังไม่ได้กดก็ฝากหน่อยละกันเนาะโอเคนะครับผมนะขอบคุณมากครับผมมาเดี๋ยวมาเปิดเลยดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นอะไรไงบ้างพอจะได้หรือเปล่า ID หลักนะครับผม <laughs> ออกหน่อยนะอยากจะได้ในส่วนของตัวใหม่บ้างนะครับผมเห็นมันมี skill ใหม่มาเนาะก็แน่นอนนะครับผมอยากได้อยู่แล้วนะครับผมเป็นเรื่องปกติเลยนะครับผม ก็ต้องหาสักหน่อยนะครับผมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าทีมเดิมของผมมันก็พอเล่นได้อยู่แต่ว่าถ้าเป็น ID ที่ ยังไม่โหดตึงมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับผมยังแบบต้องการหา ranger อยู่ก็ต้องเปิดให้ได้นะครับผมเนาะใช่ไหมรอบนี้ปึ๊บ โอ้โห โรบินฮูดนะครับผมไม่เป็นไร ค่อยๆเปิดไปฮะจัดไปครับผม Moon นักปั่นมาที่เถอะนะ นักปั่นยิมนาสติกนะครับผมมาทีเถอะขอร้องนะครับผม เดี๋ยวจะเปิดประมาณ2 ID แล้วกันนะครับผมซึ่งก็เป็น ID หลักแล้วก็ ID ที่2นั่นเองนะครับผมซึ่งก็โอ้โห เอาตามตรงนะผมก็อยากจะเปิด ด้วยแบบว่าการใช้ ruby ด้วยนะแต่ว่ามันไม่ได้นะครับผมเก็บอยู่นะสำหรับในการเก็บดอง ruby ซีรีส์เก็บดอง ruby ให้ครบ 7,000 นะครับผมเก็บครบ 7,000 เมื่อไหร่ผมจะเปิดหาเกียร์เมื่อนั้นเนาะสำหรับในการเก็บ ID ครั้งนี้ก็เป็นID หลักแล้วก็ ID ที่2นั่นเองนะครับผมเพื่อนๆก็ นั่นแหละนะรอติดตามรับชมหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าจะไปได้ถึงฝันบ้างไหมสำหรับ2 ID นี้นะครับผม ID หลักแล้วก็ ID 2เนาะว่าจะได้ถึง 7,000 หรือเปล่านะครับผมหรือจะมือลั่นไหมมันจะมีสักสัปดาห์หนึ่งไหม แอบเปิดหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะครับผมมือลั่นไหมนะครับผม <laughs> ผมก็ตั้งใจแข่งเข้าไว้นะสำหรับ Ranger รอบนี้แล้วก็เกียร์ด้วยนะแล้วก็มีเกียร์มาใหม่น่าจะ1ชิ้นหรือเปล่านะครับผมถ้าจำไม่ผิดถ้าเห็นแวบๆเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวจะสุ่มดูหรือเปล่าหรือไม่สุ่มก็เดี๋ยวขอดูทีหลังแล้วกันสำหรับ หลังไมค์แล้วกันนะฮะ <laughs> โอเคแต่ว่ารอบนี้ขอ สุ่มหา Ranger ก่อนละกันนะฮะ ก็ดูดิจะออกบ้างไหมไม่ออกนะฮะผมจะเปิดหมดเลยละกันนะเพราะว่ามันเปิดเซิร์ฟมารอบแรกมันก็ มีให้แบบสุ่มเป็นตู้เพิ่มโอกาสมาทันทีเลยนะฮะ ปึ๊บ ไม่ออกนะครับผมยังเหลือตัวกาชาอยู่นะจัดไปฮะค่อยๆไปค่อยๆไปครับผม เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งปิดคลิปวิดีโอนี้ไปไหนนะฮะช่วยลุ้นดูก่อนนะครับผมนะ ดูความเกลือผมก่อนแล้วกันนะฮะ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ต้องดวงดีสิใช่ไหมเราอุตส่าห์ดวงดีเปิดได้ไทจินะครับผมก่อนที่จะ จากลาเนาะใช่ไหมสำหรับโคโรโบดิจิมอนแอดเวนเจอร์เราเปิดได้ ID 5นะก็ต้องนั่นแหละขอบ้างหน่อยสำหรับตัวของธาตุแสงนะครับผม ตู้เพิ่มโอกาสนะ โอเคพักแป๊บนะฮะ <laughs> โอเคเข้าไปใหม่มาจัดต่อครับผม ตู้เพิ่มโอกาสนะครับผมยังไงจะเพิ่มโอกาสตามสมชื่อบ้างไหมหรือจะเพิ่มโอกาสเกลืออย่างเดียวใช่หรือเปล่า ลุ้นดูครับผมปึ๊บ โอ้ไม่ได้เลยอ่ะ โอ้เซ็ง <laughs> เหลือแค่5ใบแล้วอ่ะ ID หลัก โอ้โห ถ้าจบ stage วิ่งเนี่ย เดี๋ยวขอลุ้นอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันถ้าไม่ได้ต่อไปสำหรับการแบบว่ารอบที่2เนาะในส่วนของการแบบ ปึ๊บโอ้ไม่ดอกไม่ออกว่ะ สำหรับของการแบบว่าเปิด อะไรนะไอ้รอบที่2จบ stage วิ่งเสร็จถ้าเปิดไม่ได้ก็พอแล้วนะครับผมเนาะเปิดรอบที่2รอบนั้นแหละก็รอลุ้นหน่อยแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวมาเปิดต่อ ID ที่2เลยดีกว่านะครับผมนะเดี๋ยวรับตัวกาชาไปนะครับผมนะรับไปจากรางวัลซ่อมมารูฐานทัพนะครับผม ลืมพูดของ Ranger Token บ้างนะก็วันนี้ก็เป็นวันที่1แล้วเนาะสำหรับตอนที่วัน ลงคลิปนะครับผมนะ <laughs> โอเคก็ รอ ซื้อกันได้เลยนะครับผมนะ <laughs> รอซื้อกันได้เลยสำหรับตัวของบาร์บีคิวนะส่วนเรื่องของเมื่อกี้เนาะเห็นแวบๆก็เป็นของบิงโก้นะครับผมก็ 5x5 เนาะก็ เดี๋ยวค่อยมาเล่นดูอีกทีให้ดูทีหลังแล้วกันนะครับผมนะค่อยๆมาพูดถึงแล้วกันเพราะว่า เดี๋ยวต้องลองเล่นอะไรไงดูก่อนเนาะว่ามันเป็นอะไรไงเนาะโอเคนะครับผม แล้วก็ก็เห็นแวบๆเมื่อกี้มันของรางวัลมันเยอะดีนะครับผมเดี๋ยวต้องดูหน่อยนะเดี๋ยวค่อยมาพูดแล้วกันนะเพื่อนๆเล่นไปก่อนแล้วกันนะมีอะไรยังไงบ้างก็มาบอกกันหน่อยก็ได้นะครับผมนะโอเคมาเดี๋ยวมาสุ่มเลยดีกว่านะครับผม ID 2ดูดิว่า ได้ Moon นักปั่นบ้างกับเขาไหม <laughs> จะได้บ้างไหมคนอื่นเขาเปิดได้ ส่วนเราแหละจะดวงดีไหมปึ๊บ โอฮิเมะ <laughs> ได้ฮิเมะนะฮะ รอบแรกรอบถัดไปครับผม แน่นอนนะ ID 2 ก็เช่นกันเหมือนกันกับ ID หลักนะฮะก็เปิดแค่ตั๋วกาชาส่วนรูบี้ก็เก็บไว้นะครับ ส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตอันนี้ให้ดูแล้วกันนะฮะสำหรับ ซีรีส์เก็บดองรูบี้เนาะก็จะเป็น ID หลักแล้วก็ ID 2นั่นแหละที่ผมพูดไปเนาะ สำหรับสัปดาห์เนี้ยว่าผมจะเก็บได้ถึงรูบี้เท่าไหร่อะไรยังไงแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดู กันอีกทีแล้วกันนะครับผมว่าเป็นอะไรไงบ้างนะครับผมสำหรับ ID 2นะผมถึงเท่าไหร่แล้วรูบี้ จะมือลั่นไหม <laughs> สำหรับสัปดาห์นี้เดือนนี้ ก็ ผมยังใจแข็งอยู่นะยังใจแข็งอยู่นะครับผมเพื่อนๆก็ ขอโชคดีนะครับผมใจแข็งๆหน่อยละกันนะฮะ <laughs> ถ้าใจอ่อนแล้วก็มือลั่นไปก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับผมก็แนะนำได้ประมาณนี้แหละนะฮะ <laughs> ว่าต้องใจแข็งๆเอาไว้นะครับผมใจร่มๆนะเปิดไม่ได้ก็ต้องแบบ ลองต้องเล่นทีมเดิมไปก่อนนะครับผมนะทำไม่ได้ก็นั่นแหละ ก็เห็นใจนะ ผมก็แนะนำได้ประมาณนี้นะว่า ซื้อ ID ใหม่ <laughs> หยอกหยอกนะครับผมไม่มีตังก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะก็เดี๋ยวรอ Ranger รอบหน้าก็ได้เพื่อนๆเนี่ยอาจจะโหดไม่ใช่สิอาจจะเปิดรอบหน้าก็ได้นะครับผมใครจะไปรู้นะครับผมถ้าเปิดได้มาปุ๊บก็โหดปั๊บทันทีเลยเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยเล่นมาเรื่อยๆใช่ไหมก็จะมีพวกกบดำกบ hyper อะไรเงี้ยมีเยอะมีพร้อมใช่ไหมล่ะไหนจะวัตถุดิบอะไรเงี้ยก็นั่นแหละนะครับผมปั้นได้แน่นอนเนาะก็นั่นแหละโหดตอนนั้นเลยนะครับผมเพื่อนก็เหมือนกับ ID หลังๆผมเนาะก็เป็น ID 5 ID 6นี่แหละเห็นไหม ID 6ตอนแรกๆผมซื้อมาใหม่เนาะ มันก็ยังไก่กาเล่เลยไม่มีโกงไม่เกียร์ไม่มีตัว Ranger ไม่มี collabo นะมันก็พอแบบว่าเล่นมาเรื่อยๆนะผมมันก็มีกบ นะครับผมมันก็แบบว่า นั่นแหละเปิดมาได้ปุ๊บปั้นได้ทันทีแล้วก็เก่งมาเลยนะครับผมนั่นแหละนะก็ได้โหด ขึ้นตอนนั้นเลยนะครับผมสำหรับ ID แต่ละ ID ที่มันยังไม่เก่งนะครับผมเริ่มต้นนะครับผมประมาณนี้นะฮะ ก่อนแนะนำได้ประมาณนี้แหละนะฮะ <laughs> เดี๋ยวก็เปิดได้เองนะครับผมเพื่อนๆก็อดใจรอหน่อยละกันนะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบโอ้ท้อใจเหลือเกินนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ได้ประมาณนี้แหละนะฮะ <laughs> โอเคนะฮะ สุ่มต่อเลยดีกว่าดูดิว่าจะได้บ้างไหม มาที่เถอะนะนักปั่น Moon นักปั่นชื่อดัง <laughs> โอ้อะไรเนี่ย ชื่อดังเกิน ดังจะไม่อยากจะแบบได้ยิน ได้มาเป็นกบ อัลตร้าเฉยเลยอ่ะไป ลุยต่อครับผมถ้าได้เป็นกบ ดำเป็นแบบว่า ร่าง8 ดาวเนี่ยก็โอเคอยู่แต่นี่ได้7 ดาวไม่ไหวนะ อ่ะรอบนี้อ่ะ รอบสุดท้ายแล้วใช่ไหมดูดิ ขอลุ้นหน่อย ออกหรือเปล่า มา <laughs> เป็นเต่าเลยไม่ไหว <laughs> อยากจะร้องอ่ะในเมื่อเราเปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ต้องทำใจให้ผมแล้วก็สู้ต่อไปนะครับผมนะก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นเหมือนผมนะฮะเกลือนั่นเอง อ่ะหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมกันใครนั่นเองสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับแล้วไว้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ